สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่าครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี ทั่วโลกและทั่วประเทศครับผม วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีประเด็นมาเล่าอีกแล้วครับผม ครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผม น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ความรับผิดชอบเมื่อคืนเลนซอดแจ้งยันเต้ยลาครับพี่น้อง น้องสุดๆจริงๆ ความรับผิดชอบของน้องไม่ธรรมดาจริงๆ พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องคำว่าอนาคตหรือณตอนนี้ก็ว่าได้ครับซุปเปอร์สตาร์ดาวรุ่ง อายุน้อยสุดๆ แต่ทำได้อย่างไรทำให้ เอฟ ซี รักได้อย่างไงครับ ก็นี่ไงครับ ความรับผิดชอบงานของน้อง ความน่ารักของน้อง ความเป็นกันเองของน้อง น้องทำให้ทุกคนเห็นหมดแล้ว สิ่งที่หนุ่มอุบลคนเอ็ดจะมาพูดวันนี้และที่พูดไม่ได้เลยก็คืออะไรรู้ไหมครับ เห็นบ่พี่น้อง สิ่งที่ผมสิบอกให้ฟังว่าน้องเป็นคนมีความละเอียดอ่อน มองเห็นจุดทุกจุดจุดที่น้องผ่านน้องมองและสังเกต สังเกตอะไรรู้ไหมครับผม เห็นไหมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ที่ดูแลการสัญจรไปมาช่วงเทศกาลวันหยุดปีใหม่ เห็นว่าพี่น้อง นี่ไง ผมถึงบอกว่าน้องเป็นคนที่มองเห็นทุกอย่าง แม้กระทั่งที่ผมเคยว่าไปแล้ว การสร้างห้องน้ำเพื่อรองรับ เอฟ ซี ที่จะเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ในวันที่ สิบสอง มกราเนี่ยน้องมองเห็นว่า เอฟ ซี มาไกล เดินทางไกล ถามว่าอาบน้ำก็เหนียวมันว่าครับพี่น้อง ถ้ามันเหนียวมันบ่เป็นตาเฮ็ด ทุกอย่างจะไม่น่าทำอะไรเลย น้องมองเห็นน้องถึงได้สร้างห้องน้ำรองรับ เอฟ ซี จากกรุงเทพมหานคร นั่นคือความละเอียดอ่อนที่มองเห็น เพราะว่าการมีห้องน้ำที่ดี มีห้องน้ำรองรับ เอฟ ซี ทุกอย่างมันจะดีไปหมด ถ้าพี่น้องเขาอาบน้ำแต่งตัวแล้ว งานทุกอย่างมันจะมีความสุขนะ พี่น้องมันบ่ซีเรียสนะ ขันเหนียว ตึงแน่บ่มีห้องน้ำเขาเนี่ย อู้ ชีวิตเดินทางลำบาก การใช้ชีวิตลำบากเลย มาวันนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลาน้อยเฮา มองเห็น พี่พี่อาอาลุงลุง แม่บ้านหรือเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยของตำบลจาน เห็นว่าพี่น้องน้องขับรถผ่านครอบครัวน้องมองเห็นนะ ผมบอกแล้ว ถึงเวลา บุญสัมพันธ์ดวงสัมพันธ์น้องจะไปเอง ไม่ว่าจะคนมีหรือไม่มีอันเนี้ยมองเห็นเลยการไปมอบ ของให้แก่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในการรักษาความปลอดภัยให้ตำบลจานเส้นนั้นสัญจรไปมาพี่น้องคือถ้าทุกท่านอ่ะเสียสละเวลานะครับผมบางคนอาจจะบอกแมนโยได้เบี้ยเลี้ยงใช่เบี้ยเลี้ยงก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าขอบอกตรงว่าการมีเวลาอยู่กับครอบครัวสำคัญกว่าเบี้ยเลี้ยงแต่สุดท้ายหน้าที่ก็คือหน้าที่ในเมื่ออาสามาแล้ว อาสาที่จะทำตำแหน่งตรงนี้เจ้าหน้าที่ท่านก็ต้องทำ แม่นบอกครับผมพอเจ้าหน้าที่ท่านต้องทำน้องก็มองเห็นไง บุคคลที่เสียสละเวลาในวันสำคัญมาทำหน้าที่ตรงนี้ พี่น้องอาจจะมองว่าบ่สำคัญ เรื่องเจ้าหน้าที่มาถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุกับคนรู้จักหรือคนใกล้ชิดคุณจะไม่เข้าใจจุดนั้นเลย ถ้ามีอุบัติเหตุหรือทุกอย่างที่เกิดกับคนใกล้ชิดทุกท่านจะเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่รักษา ความปลอดภัยตรงนั้นสำคัญแค่ไหน แม่นแม่นบ่ครับพี่น้องผมบอกถือว่า คันว่าว่าถือคอมเมนต์มาเลยครับว่ามาเลยคอมเมนต์ได้ทุกอย่างหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพร้อมที่จะอ่านและตอบทุกคำถาม น้องมองเห็นครอบครัวมองเห็น นี่ไงบุคคลที่เสียสละเวลา ก็นำสิ่งของเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ พี่น้อง บางคนก็บอกว่าเล็กๆน้อยๆได้ขวัญกำลังใจยังไงพี่น้องลืมแล้วเหรอครับนี่คือซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยของเรานะครับ ไปมอบของให้ คาแม่นผมนั่งอยู่ รักษาความปลอดภัยอยู่ มีนักฮ้องดาราคนหนึ่งเดินมามอบของให้บ้าเจ้ามันใจชุ่มนะ ใจชุ่มชุ่มที่สุดอ่ะมันฟูขึ้นเลย ป้าดเขามองเห็นความสำคัญของเขา เขามองเห็นหน้าที่เล็กๆน้อยๆของเราเหรอนี่คือมันเป็นเขาเรียกขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่อย่างมากเลยของที่ได้มาก็ส่วนหนึ่งแม่นบ่ครับผม น้องมอบของให้นี่คือแบบใจฟูนะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นป้าดซูเปอร์สตาร์มา นักร้องระดับประเทศมามอบของให้แสดงว่าน้องนี่คือ ใจฟูนะ ต่อให้ตำแหน่งไม่ใหญ่โตหรือทำอะไรก็ช่างถ้ามีซูเปอร์สตาร์เดินไปมอบให้ คุณรู้สึกยังไง ขนาดผมยังรู้สึกเลยว่าโอ้ ถ้าเป็นผมเนี่ยสุดๆปิติสุดๆเลยดีใจนะพี่น้องเนาะ คือมองมองเห็นทุกอย่างเลย ถ้ามีโอกาสถ้าน้องมีเวลาน้องมองเห็นตรงไหนน้องจะไปตรงนั้น จุดไหนที่พิจารณาแล้วน่าช่วยน้องจะไปทันทีสังเกตด้วยครับ บอแมนว่าบางคนก็ว่าเอ้ยหลายคนนะที่เป็นเหมือนผมพูดเสมอว่าไม่ใช่ บุญสัมพันธ์ดวงสัมพันธ์น้องจะไปช่วยเหลือทันที แม้เคสเคสนั้นจะหนักหนาแค่ไหนน้องก็ช่วย เหมือนที่ผมพูดประจำการสร้างบ้านกับศรีสะเกษสร้างบ้านใช้งบไม่ใช่น้อยนะ งบเยอะนะ ใครเคยสร้างบ้านจะรู้ดีเลยว่า การสร้างบ้านนี้โหดร้ายที่สุดแล้ว แบบบานไปเรื่อย ถ้าคนเคยสร้างจะรู้เลย บานไปเรื่อย ของทุกวันนี้ไม่ใช่ของถูกๆนะครับผม สมัยตะกี้ปูนกระสอบหนึ่ง แปดสิบห้าเก้าสิบซุมือนี่ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ พี่น้องคิดเอาที่ล่ะ บ้านหลังหนึ่งใช้ปูนกี่กระสอบ ไปพิจารณาดู นี่ไง ถ้าบุญสัมพันธ์ดวงสัมพันธ์น้องไปช่วยทันที นี่แหละซุปเปอร์สตาร์ของเรา <coughs> ทำไมพี่น้องเราถึงรักน้อง รักตรงนี้ไง ตรงนี้ล้วนๆ ที่การดู YouTube ของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งที่ผมพูดประจำว่าให้เข้าไปดู เข้าไปดูแล้วเกิดรายได้ รายได้ที่มานี่แหละครับพี่น้อง มาลัยออนไลน์ดีๆ แล้วมาลัยออนไลน์ดีๆนี่เองน้องเอาไปทำบุญ เห็นไหมพี่น้อง น้องเอาไปช่วยคน น้องเอาไปช่วยเจ้าหน้าที่ มองเห็นพี่น้องสบายใจเลย ท่านไม่ได้ไปหน้าเวที ท่านดูช่อง YouTube พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งหรือคนใกล้ชิด หรือในตระกูลลำเพลิน Official แม้กระทั่ง YouTube ช่องสาวน้อย ดูไปเถอะครับผม วันหนึ่งคุณจะได้เห็นสิ่งดีๆกลับมา รอยยิ้มแน่นอน ผมนั่งเบิ่งมาว่าผมป้าดวิตีอีหลีคือนี่ไง บางคนมองว่าอาจจะเล็กน้อยไม่ใช่ครับ ขอให้ขอพูดตรงนี้เลย ถ้าวันหนึ่งซุปเปอร์สตาร์เดินมามอบให้คุณจะคิดยังไง ป้าดนี่นี่คือแบบกำลังใจมันฟูเลยนะครับผม นี่แหละที่ผมพยายามจะพูดว่าการดูช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งมีประโยชน์ ทุกท่านไม่ได้ไปท่านดูก็สุดยอด การไปดูอ่าพูดไปแล้ว วันนี้น้องก็ยังเล่นที่ศรีสะเกษนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบ้านอ้อมแก้ว ตำบลก้านเหลืองอำเภออุทุมพรวิสัยจังหวัดศรีสะเกษนี่ นี่คือถ้าทุกท่านอยู่ใกล้ๆไปชมไปเชียร์ให้กำลังใจซุปตาน้อย ลิซาน้อย เอิญฮักนางเอกน้อยเอ้ยนี่ไง ผมถึงบอกว่าไปสนับสนุนกัน ทุกอย่างคนในพื้นที่เกิดรายได้ นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่า การดูอุ๋งอิ๋ง การดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้อะไรกว่าที่คุณคิด แม่นบ่ครับพี่น้อง น้องมองเห็น วันนี้น้องช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ น้องไม่ใช่ช่วยเหลือน้องไปมอบ น้ำใจให้เจ้าหน้าที่ วันหน้ามีงบประมาณหลายมีเงินหลายน้องอาจสิไปซอยเหลือคนยากคนไร้อีก หรือกระทั่ง ล่าสุดนี่คือจะถึงนี่แหละไม่ใช่ล่าสุดวันที่สิบสองมกรา บุญใหญ่งานใหญ่ สร้างบุญบารมีร่วมสาวหลา ลูกสาวหลาเฮาครับผม การซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือบุคคลที่ยากไร้ สุดยอดบ่พี่น้องนี่คือซุปตาน้อยน่าสนับสนุนไหมคุณ ให้น้องปิติน้องเอาเงินที่ได้ บางส่วนไปช่วยเหลือคนยากไร้ ความสุขความปิติเกิดขึ้นหลายๆอย่างนี่ไงทุกคนทำไมรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วทุกอย่างท่านประจักษ์แล้ว แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือซุปตาน้อยที่ทำให้พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆคนและทั่วโลกรักน้อง งานจริงจัง มีโอกาสน้องไม่ลืมคนที่ไม่มีเพราะน้องเคยผ่านจุดนี้มา ปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างที่เคยเจอมาน้องอยากให้คนสุขสบายผมบอกตรงเลยจากใจถ้าถ้าซุปตาน้อยเฮามีเงิน ผมมาไปหาสร้างบ้านให้คนหลายหลังแล้วจริงๆ ถ้าวันหนึ่งน้องมีน้องทำเชื่อผมไหม ผมมาเป็นว่ายกยอไปไปแบบไม่มีเหตุผลมีคนเนี่ยคนเราอ่ะเคยลำบากมา เคยตกทุกข์มา วันหนึ่งตัวเองมีเราก็อยากให้คนที่เขากำลังเป็นทุกข์ได้อ้าปากขึ้น มีแรงมีพลัง ถูกต้องไหมครับ นี่คือผมเชื่อเลยว่าน้องคิดเสมอวันหนึ่งถ้าเบิ้งรถพี่น้อง ถ้าผมเว้าผิดนั่น บ่มีเว้าผิดเพราะว่าหยังหัว ถ้าวันหนึ่งน้องเป็นซุปตามีเงินร้อยล้านนะถ้าเบิ้งรถต้องมีอ่ะพ่อแม่สักท่านอ่ะที่ยากไร้น้องไปสร้างให้เองแล้วก็มอบให้กับมือผมว่าเป็นไปได้เสมอนี่คือความคิดน้องเกิดขึ้นเสมอ จริงๆน้องน่ารัก น้องทำน้องมองทุกอย่างถ้ามีโอกาสน้องจะทำ หลวงลุงหรือพระอาจารย์บุญหนุนท่านพูดเสมอสอนน้องเสมอว่า ถ้าเป็นนางฟ้าใจบุญแล้วก็ต้องทำให้สุด เห็นมั้ยครับพี่น้อง หลวงลุงเป็นหลวงลุงที่น้องเคารพนับถือ หลวงลุงบอกมาอย่างนี้คนใกล้ชิดสอนอย่างนี้น้องถึงได้เป็นแบบนี้ไง แม่นบ่ครับพี่น้องผมบอกถือว่า พ่อแม่สอนอย่างนี้มา เจอครูบาอาจารย์ที่สอนแบบนี้มา สุดยอดวะ นี่ไง สิ่งที่พวกเราทำไปอ่ะมาลัยหน้าเวทีมาลัยออนไลน์ มาลัยที่ดูจากช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ไงเกิดขึ้นแน่นอน หลวงลุงพูด ผมว่าต้องมีส่วนแหละ การนำคอนเสิร์ตหรือนำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่น ก็จะพูดประมาณนี้แหละ เรามาร่วมกันสร้างตรงนี้ไหม ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่บุคลากรที่เขาไม่มีตังที่จะไปโรงพยาบาลหรือ เจ็บป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไป <coughs> เพราะลูกหลานทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ สิให้เดินทางไปเฝ้าเมื่อมือก็บ่ได้เด้เพราะลางานได้ไม่กี่วัน มีโอกาสก็นอนที่บ้าน ถ้ามีอุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือก็จะดีเห็นไหม น่าจะเป็นการพูดคุย หลวงปู่หลวงลุงพูดเสมอว่า เป็นนางฟ้าต้องเป็นให้สุด นางฟ้าใจบุญแล้วต้องเป็นให้สุด เห็นไหมพี่น้องคนรอบข้างสอนแบบนี้ สิ่งที่น้องได้มาน้องก็ต้องมาทำต่อ สุดยอดบ่พี่น้อง น้องมองเห็นทุกอย่างแม้กระทั่งพ่อเอกเมื่อวาน นั่งคุยกันกับพ่อกรรชัยนี่แหละ พ่อ ถ่ายคลิปเนี่ย นี่ น้องมองเห็นอะไรรู้ไหม นี่คือ นี่คือความคิดของน้อง พ่อถ่ายคลิปเนี่ย เห็นไหม แสดงว่าน้องมองเห็นว่า นี่รถยังไม่เสร็จ รายได้ที่เกิดใช้ในการเดินทาง ถูกต้องไหมครับ ไปผ่อนรถไปปิดรถตู้ให้เสร็จ พ่อถ่าย คลิปเนี้ย คุณคิดดูที่ว่าน้องมองเห็นจุดนี้ขนาดนั้นเลยเหรอ ความละเอียดที่มี นี่คือความคิดของนางฟ้าใจบุญของเราที่ทำให้เห็นแล้วว่า น้องมองเห็นทุกอย่าง สิ่งไหนดีน้องก็จะเข้าไป สิ่งไหนดูแล้วแปลกๆนะ น้องก็มาแบบเนียนๆค่อยๆถอยออกมาว่า เนี่ย สิ่งนี้ไม่ใช่แล้ว สิ่งนี้ใช่ เห็นบอกครับพี่น้อง ผมถึงบอกว่าไม่มีผิดหวัง มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังไงก็ไม่ผิดหวัง สุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง อย่าลืมเย็นนี้ บ้านอ้อมแก้ว ตำบลก้านเหลือง อำเภออุทุมพรวิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ยังเล่นที่จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ใกล้ อยู่ไกล มีโอกาสไปเชียร์น้อง สนับสนุนน้อง สนับสนุนวง และอย่าลืมซื้อบัตรออนไลน์ของหนุ่มโจ โยมนินด้วยนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมชมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด มีโอกาสหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเอาข้อมูลดีๆมาฝากมาตอดมาบอกให้พี่น้องประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆ ให้พี่น้องเข้าได้รับชม แต่สำหรับคลิปนี้ขอขอยกย่อง ความคิดความละเอียดอ่อนในการ มอบ สิ่งดีๆให้แก่เจ้าหน้าที่ มอบน้ำใจให้แก่เจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัย ในเขตตำบลจาน บ้านน้องคู่ นี่แหละครับผมซุปปาซุปตาตัวน้อยของเรา สุดท้ายท้ายสุด ขอให้พี่น้องในการเดินทางกลับบ้านกลับซองทางไกลทางไกลไปมาปลอดภัย อยู่รอดปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยนะครับเด้อสุดท้ายท้ายสุดหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอกล่าวคำว่า สวัสดีสวีดัสครับผม